สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมัยพรโชคชัย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะ ค่ะสำหรับเทคนิคการเรียนของพี่นะคะ คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบจดบันทึกมากกว่าการอ่านแล้วก็จำค่ะ เพราะว่าการจดบันทึกเนี่ยมันจะทำให้เราได้ทบทวนไปในตัวด้วยค่ะ แล้วก็เราได้ฝึกใช้สีสันทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำยังไงถึงได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เอ่อ เราจะมีการตั้งเป้าหมายกับตัวเองค่ะว่า แต่ละเทอมเนี่ยเราต้องทำให้ได้เกรดเท่าไหร่ แล้วก็มีความพยายามในการทำงานส่งคุณครูให้ตรงตามเวลาที่กำหนดค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในตอนนี้นะคะว่า อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมายกับชีวิตค่ะว่าในอนาคตเราอยากจะประกอบอาชีพอะไร อยากจะเรียนอะไรค่ะ เพราะว่าการตั้งเป้าหมายก็คือ จะทำให้เรามีแรงผลักดัน และมีความพยายามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
อืม
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกและน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่สนใจจะศึกษาต่อที่โรงเรียนบางเดือสถิตพิทยาคม ให้สมัครได้ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบหก มีนาคมค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนลาเรียกคุณเว่ฝากค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากก็คุณเว่คะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย